เสื้อที่รักที่สุดของพี่เคนจิคือตัวไหนคะ
ตอนนี้มี สอง ตัวนะ เมื่อก่อนมีตัวเดียว ตอนนี้เป็นเอ่อ Neighborhood Japan ลาย Rattlesnake แล้วก็มีตัวนี้แบรนด์ Wacko Maria collab กับศิลปิน บางคนเขาเรียกทีมลีไฮแต่เราอ่านว่าทีมเลฮีช่างสักระดับโลกเลย แต่ว่าเขาเป็นชาวญี่ปุ่นนะครับ ตัวนี้เป็นคอลเลกชันที่ สอง ที่ทีมเลฮีเป็นคนวาดนะ ปี สองพันสิบเก้า เราชอบเพราะว่ามันหายากมากแล้วเราก็ได้มานะครับ ราคาค่อนข้างสูงนะสามหมื่นกว่าแล้วอะไรอย่างเงี้ยตัวนี้ชอบเพราะว่าตอนนั้นไปญี่ปุ่นตอนที่แบบเรายังไม่ได้เล่นเสื้อเลยแล้วไปเจอราคามาแบบ เจ็ดแปดพัน แล้วเราไม่กล้าซื้อเป็นของ Neighborhood Band Street ที่ดังมาก พอกลับมาแล้วเหมือนแบบนึกถึงอยู่นานอะไรเงี้ยอยากได้มากเลย สุดท้ายก็กลับไปตามหามาแล้วก็ได้มาจนได้ ตัวนี้มีประวัตินิดนึงก็คือลายงูเนี่ยเขาเรียก Rattlesnake หรืองูหางกระดิ่ง เป็นลายที่วาดในยุคปี หนึ่งเก้าสามศูนย์ สี่สิบ ยุค สามสิบถึงห้าสิบ นะยุคเก่าของฮาวายเนี่ยเขาวาดลายนี้ขึ้นมานะในแบรนด์ของชื่อแบรนด์ Star of Hollywood เป็นแบรนด์เก่าแก่ของฮาวายนะลายเขาจะวางแค่นี้ ส่วน Neighborhood Japan ก็ซื้อลิขสิทธิ์ลายนี้มาแบบวางอะไรอย่างเงี้ยงานแบบลายวินเทจใส่แล้วสวยมากเลยก็เลยชอบมาก
สองตัวนี้ขายไหมคะ
ตัวนี้ไม่ขาย ตัวนี้กะว่าจะใส่ไปญี่ปุ่น ไปให้ร้านแวคโคมาเรียดูสักครั้งหนึ่ง ถ้าเกิดว่าได้ใส่แล้วกลับมาก็จะขายนะตอนนี้ยัง